เก็บเอา ไปถิ่มเด้อ เก็บเอาลูก ไปละไก่ให้แม่พร้อมนะไก่เขาในเฮือนเลย ประหลัดออกมา มาบัดนี้มา มาเอาใหม่มา มาเก็บไปลูก มาพี่ สบายดี นั่นในตีนนะเก็บขึ้นนะแม่ มาเอาอีกบัดนี้ นี่ข้างประเทศนี่มาเอาข้างประเทศนี่ บ่ไปเด้อบ่ไปเด้อยันตะโบะ แมว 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 มา แมวแมวอีกแล้วเพิ่นก็ได้ ไปเด้อมาเด้อมาเบิ่งพอซินมาเลยนี่ เก็บขยะไปถิ่ม มาเลยเอา บ่ถิ่มได้นะบ่ถิ่มได้ ไข่เบิดพี่น้องเอ้ย
นั่นแน่คิดว่าจะออก
ไม่ส่งซิกเลยนะ เอาเร็ว
นั่นแน่เข้าไป
มีอยู่
ไปเข้าไป
มีอยู่เลย
มีอยู่ได้
16หน่วยสิบ่ได้
เด้อนี่ หวงเลย
นับเบิ่งดูลูกหนึ่ง
สอง สาม สี่ ห้า
ค่อยเดี๋ยวมันแตกแล้วเลย
หก เจ็ด
ตัวนั้นเด้ตัวโน้มีอยู่
เก้ 10 11
ลูกค้าซื้อไข่ ไข่เบิด
2
ไข่สดนี่ขายดีที่สุด
14 15
เออ ยังอีกหน่วยหนึ่งก็พอแตะ เอามาเบิด สิเอาแต่ไข่เดียวนั่นติ <laughs> ไปเป็น 30 พู้นบ่ลอย
สาม เฮ้ย
เหลือแตะพี่น้อง
33
ออกมาลูก ออกมา
แม่ เฮ้ย เฮ้ย
อัดเลยโตโน่ ไปทางนี้ลูก
อีน้องมันย่านกูหน่อย
ใช่เลย เต็มเลยพี่น้อง ไป เจมไปไส เจมไปถิ่มบ่ อะไรไปถิ่มขยะบ่
เฮ้ย
เอาไปแล้วเนี่ย ค่อยๆ ระวังล้มลูก นี่ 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 ถังขยะนี่ลูก ถิ่มใส่ถังนี่ เปิดออก เปิดออก เปิดออกอีกติล่ะ มา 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 ก่อน มาเด้อ ออกมาลูก ออกมา มา ไปเก็บเกิบให้ข่อยแน่นี่ หำ มาเก็บเกิบให้แม่แน่ ดึงมาไว้ลูก ดึงมาไว้ กู้สาดมาไว้เด้อ จะลงมาเฮ็ดหยัง นี่ ดึงโส่งขึ้นแหน่ลูก โส่งสิหลุดดากแล้วนะ แขนหัก เฮ็ดแนวนั้น ดึงมาทางหน้าลูก มาดึงข้างนี้ ระวังล้มเด้อ ดึงโส่งขึ้นแหน่ โส่งบักหล่านะ ดึงโส่งขึ้นแหน่ จุ้ย มาเปลี่ยนโส่งมา หั้นเด้อ หั้นเด้อ ตะตุงตอง ควักเอาลูกค้ามา ซื้อของซ่อย ควักเอา ทุพร้อม ซื้อของซ่อยหำแหน่ ป้าลุง โอ้ย ดากเพิ่น <laughs> โดย ดึงลงในเสื้อนะลูก ดึงลงลูก ดึงลง ไผสิดึงขึ้น เออ ดึงลง เก็บเกิบให้แม่แหน่ลูก ค่อย ค่อย เอาจอกมานำเด้อ จอกเด้อลูกเด้อ จอกทางหน้าเจ้านะ บ่เอาได้จอก ประเทนมา ประเทนมา ประเทน ประเทน <laughs> เอาเกิบมา เกิบมาให้ข้อย ไอ้ก้อน เอาเกิบมาให้แม่ลูก หลบแน่ อย่าเฮ็ดแนวนั้นลูก อย่าเฮ็ดแนวนั้น โอ้ย ใส่ก็บ่ได้ เฮาเกิบมาให้ก็บ่มา อยู่ไส
ฮะ มันนั่นแหละ มันแตนตอดไป มัน
ไปงานมื้ออื่นเพิ่นสิหน้าไข่
ก็เลยแตนตอดข่อยว่าเอาหยังใส่นี่ โอ้ย มาซอยเวียกมันสิบ่ค้างทุ่มอยู่แล้วว่าเอายาเขียวทาแล้วว่ามันจะเป็นหูน่ะ หามันปอบเส้นไหน
ปอบประเทศไหนลูก ผู้ ไปเก็บเกิบมาให้ข่อย หึ ชงชีห้ามเหี่ยวใส่แล้ว ห้ามเหี่ยวใส่ ฮะ หยัง ไผเคย ไผสิเคย เออ